พี่น้องครับเขาจะบอกว่าใจประสงค์สร้างกลางดงกะวะทง คำเป็นใจประสงค์ขี่คานกลางบ้านกะวะดง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปายสู้คุณทุกคนนะครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการรีวิว รถบ้านคุณภาพดีราคาถูกคือเก่าเหมือนเดิมครับกับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นมือนีเอาเจ้าตลาดนะครับอันดับหนึ่งของเมืองไทยอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ ยอดขายถล่มทลายอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวอ่า All New นะครับ Blue Power นะครับเป็นกระบะ Isuzu กระบะแคบเปิดได้นะครับยกสูงนะครับเนาะกับ Isuzu อ่า D-Max Hi-lander นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี บี ไอ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี ประหยัดน้ำมันจังสีเลยพี่น้องนะครับได้รถอ่ารถบ้านรู้สึกว่าสองมือ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลรถงามงามพี่น้องครับน็อตไม่เคยขยับบริเวณด้านหน้าด้านหลังด้านข้างประตูซ้ายประตูขวาอะไรก็แล้วแต่ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นครับที่สำคัญเอกสารครบพร้อมโอนทันทีนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์อ่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นตัว Hi-lander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด เอามาจัดจำหน่ายกับพี่กับน้องอ่าในราคาที่ไม่แพงบอกเลยว่า สามแสน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของได้อ่ะมาเบิ่งกันครับอันนี้อ่าสวยมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daytime light นะครับสวยสวยดีพี่น้องนี่ครับตัวนี้เป็นตัวปีสิบแปดเลย นะครับมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับ อ่า ผู้ใดมักประหยัดนะครับมักโก้มักคุณภาพ มักอ่าราคาที่ถูกแนะนำกันเลย ไม่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ กับ Isuzu D-Max Hi-lander คันนี้ นะครับ Hi-lander นะครับน็อตเดิมๆเลยยางนี่กาปีเก่าจักหน่อยแต่ว่าดอกหนา นะครับพี่น้องครับภายในสวยครับนี่ภายในสวย แต่ภายในสวยได้เบาะกำมะหยี่เดินเดิมโรงงานเป็นเบาะผ้า นะครับกระจกขึ้นลงครบนะครับฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยน็อตเดิมๆครับดันแกมดันข่างกับบ่เคยขยับนะครับเรียกไม่บ่หลายครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล พี่น้องไปหาอยู่บ่ผิดหวังครับมาเอามาเบิ่งกันมาเลือกกันนะครับมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับสวยๆแบบนี้รอท่านอยู่ที่นี่ครับกับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นครับนี่ครับเบิ่งเอารถครับพี่น้องรถงามเป็นแบบนี้แหละนะครับกับราคาที่ไม่แพงเอกสารครบพร้อมโอนพร้อมใส่การใช้งานให้ยาวๆกันเลยทีเดียวครับนี่ครับเบิ่งเอา กระโปรงสวยๆใสๆเดิมๆบางๆเดิมๆบางๆไม่เคยทำสีสีมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับตัวนี้เป็นตัว ดี บี ไอ นะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี บี ไอ นะครับ liner งามๆเลยไม่เคยบรรทุกหนักนะครับอ่าด้านข้างด้านหน้าสวยๆเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นะเดี๋ยว เปิดเบิ้งครับที่มีแต่ขี้ดิน <laughs> ไม่ปะไม่ผุไม่ซ่อมนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องได้ได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับพี่น้องเนาะไฟหลัง แอล อี ดี พร้อมนะครับนี่เบิ้งเอาเด้อกระบะสวยๆมีรอยงามๆนี่ หาอยู่บ่ผิดหวังกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เรียกไม่กับว่าหลายนะครับเอกสารครบพร้อมโอนพร้อม นะครับผู้ใดมักเดิมรถงามราคาบ่แพงแนะนำกันละกันเด้อ กับ Isuzu D-Max Hi-lander ปี สิบแปด หรือว่าปี สองพันสิบแปด ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Blue Power นั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมไปสตาร์ทฟังเสียงนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องปองปายเบื้องห้องเครื่องกันมาสวยงามขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายมากๆเลยคันนี้ นี่ครับผู้ใดหาอยู่มาเลยครับ มาจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับนี่ครับนี่ไฟ daytime light นะสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดิมครับรถไม่เคยทำสีเลย อ่าไม่เคยทำสีเลยทั้งสิ้นนะครับน็อตเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับน็อตแก้มไม่เคยขยับเพจแผ่นเพจเดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ขั้นหน้าเดิมๆนะครับเม็ดออกเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแต้มสีก็ยังอยู่เลยครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา อ่าดูเอาว่าสวยขนาดไหน นะครับอยากให้พี่น้องปองไปมาทดลองขับกัน นะครับเดิมๆซ้ายขวา เดิมโรงงานนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณอาการการที่เกียรติตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปที่สองผมพาพี่น้องปองไปทดลองขับกันครับ